ไมผู้ชายถึงติดสิ่งเล็กๆ นี้ ทำให้ผู้หญิงต้องเดินจับผนัง นี่คือแผ่นแปะต่อมลูกหมากที่คนมีปัญหาต่อมลูกหมากอักเสบตาหาแค่แปะไปเพียง 2 นาทีก็รู้สึกมีพลังเต็มเปี่ยมและปัสสาวะได้แรงมาก
นี่คือแผ่นแปะต่อมลูกหมากที่พัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลในกรุงเทพประเทศไทย และโรงพยาบาลในโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โดยใช้เทคโนโลยีการบำบัดด้วยแม่เหล็กขั้นสูงในการรักษาปัญหาต่อมลูกหมากในผู้ชาย ไม่ว่าคุณจะมีอาการปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะเร่งด่วน ปัสสาวะไม่สุดปวดเมื่อยเอวและเข่า รู้สึกหนักที่บริเวณฝีเย็บหรือกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ปกติแล้ว อาจจะปัสสาวะรดกางเกงหรือรองเท้าปัสสาวะไม่พุ่งไกลและมีหยดติ่งๆ ถ้าคุณมีปัญหาเหล่านี้ฉันขอแนะนำให้คุณเริ่มใช้แผ่นแปะต่อมลูกหมากนี้ เพราะหากคุณเริ่มมีอาการเหล่านี้ แสดงว่าต่อมลูกหมากของคุณเริ่มมีปัญหาแล้ว ถ้าคุณยังนิ่งนอนใจ และไม่ให้ความสำคัญ เมื่อต่อมลูกหมากเกิดการอุดตัน และปัสสาวะไม่ออกมันจะสายเกินไป นี่คือแผ่นแปะต่อมลูกหมากที่แพทย์ชื่อดังจากโรงพยาบาลในกรุงเทพประเทศไทย แนะนำเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีสำหรับประชาชนชาวไทยอย่างแท้จริงแค่แปะก่อนนอนทุกคืน เพียงคืนเดียวก็สามารถปรับปรุงปัญหาต่อมลูกหมากของคุณ ได้ทำให้การปัสสาวะของคุณสะดวกมากขึ้น หากใช้ต่อเนื่องเป็นเวลา 1 สัปดาห์ ก็สามารถรักษาปัญหาต่อมลูกหมากของคุณได้อย่างสมบูรณ์ วันนี้มีโปรโมชั่นจากผู้ผลิต สั่งซื้อ 2 กล่องในวันนี้เพียง 599 บาท ผู้ผลิตจัดส่งถึงบ้าน และหากไม่พอใจ หลังจากลองใช้ 1 สัปดาห์สามารถขอคืนเงินได้เต็มจำนวน